นัด นัด
อะไร
เล่นสล็อตอีกแล้วเหรอไหนว่าจะเลิกแล้วไง
เรื่องของเราปะ
แล้วระหว่างสล็อตกับเราเธอเลือกอะไรอ่ะ
สล็อต
เอองั้นก็เลิกกันไปเลย
เออไปไหนก็ไป
นัดเพื่อนวันนี้มึงแตกไปกี่บาทวะเอามาแบ่งมั่งดิ
โดนเด็กเรียบเลยอะเซ็งว่ะ
ทำไมวะ
โดนแฟนบอกเลิกเลย
อ้าวไปทำอะไรมาล่ะ
มันเห็นกูปั่นสล็อตอ่ะมันเลยบอกเลิกกู กูไม่มีเงินแล้วอะทำไงดีวะ
อ๋อแต่ไม่ ไอ้ไข่ไอ้หน้าจืดนั่นดิที่กำลังเดินมาตรงนั้น
แล้วมันไม่ให้กูเหรอวะ
ก็ต่อยมันเลย จะรออะไรล่ะ
เฮ้ย ไอ้หน้าจืดเอาเงินมาให้กูสามหมื่นดิ
อย่าเอาเลยผมไม่มีเงิน
ไม่เอามา
ไม่ผมไม่มีเงิน
มึงอะ
จริงๆมันมันไม่มีอ่ะ งั้นมึงมีแฟนใช่ไหมแต่ขอแฟนมึงดิ
เออว่ะ
ตามมีไหม
เออว่ะเป็นเสร็จกูแน่
เฮ้ย งานครูกัปตันส่งวันไหนอะ
บอกว่าให้ส่งก่อนปีใหม่
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มาดูนี่ดิ ทำไงดีวะ
ทำไมมันทำแบบนี้วะ นิสัยแย่จัด
เออนัด
อืม
ได้ตังค์จากแฟนเก่ายังอ่ะ
ได้มาสามหมื่น
เฮ้ยสามหมื่นเลยเหรอเอาไปปั่นสล็อตเลย
เออน่าสน แต่ว่าถ้าเสียหมดนี่แฟนเก่าสมน้ำหน้าสุดๆเลย
โอ้โหขนาดนั้นก็ต้องมั่นใจว่าปั่นให้แตกสิเงินที่ได้มานี่คือทุนชีวิตเลยนะ
เอาจริงๆนะเริ่มจากเบสต่ำๆก่อนจะได้ safe หน่อย
เออแต่พอบวกขึ้นบวกขึ้นเนี่ยค่อยเพิ่มขึ้นไปจะได้ไม่พลาดนะ
อืม เออเดี๋ยวลองตั้งแต่คืนนี้เลยเดี๋ยวส่งสลิปกำไรให้
เอ้ยแต่อย่าลืมนะถ้าได้กำไรอ่ะเลี้ยงข้าวเพื่อนด้วย
ได้เดี๋ยวกูเลี้ยงให้หมดเลย
เออ นี่แหละเพื่อน
นี่แสดงว่าปั่นสล็อตจนหมดตัวจนไม่มีอะไร แล้วอะดิ อย่างนี้น่ารังเกียจชะมัดเลยอะ ไป